สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับร้าน Biker Club Phitsanulok แล้วนะครับ วันนี้ก็มีสินค้าเข้าใหม่นะครับ เป็นหมวกกันน็อกรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจาก HJC นี่ เพิ่งของเพิ่งมาส่งเมื่อเช้านะครับนี่ ชื่อรุ่นว่า HJC V10 นะครับ V สิบ นี่เดี๋ยวมา unbox พร้อมกัน นะครับเพิ่ง เพิ่งเพิ่ง เพิ่งมาเพิ่งจัดของเสร็จเนาะยังไม่ได้แกะเลยเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นโมเดลใหม่นะครับ โมเดลใหม่ล่าสุดข้างในก็จะมี แผ่นกันฝ้าแถมให้นะครับ นี่ ในกล่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีตัวหมวกมีแผ่นกันฝ้าให้อะไรให้นะครับ นี่ มาดูพร้อมกันเลย เท่าที่จับดูน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะครับ นี่ เป็นหมวกแนว เรโทรนะครับหรือว่าเป็นแนวแบบ คลาสสิกวินเทจนะครับ modern classic นะครับวินเทจหน่อยๆนี่ สีนี้สวยมากเลยนะครับ สีนี้สวยมากเลย นี่ HJC V สิบ นะครับรุ่นใหม่ล่าสุด สวยมากนะครับ detail เขา ค่อนข้างดีเลยนะครับ detail เขาค่อนข้างดีเลยตัว ชิวหน้าก็จะเป็น แบบใหม่นะครับต้องใช้แบบ เขาเรียกอะไรไขควงไขหรือว่า จะนี่ฟังก์ชันเขาก็คือจะจะแกะออกมาแล้วก็บิด บิดอย่างนี้นะครับเพื่อเพื่อปลดล็อกมันออกนะครับก็จะลดการ เขาเรียกอะไรอ่ะมันคลายได้ง่ายนะครับนี่ข้างบนมีช่องลมนี่ ช่องลมนะครับแล้วก็จะมีตรงคางตรงคางใหญ่มากเลยนะครับก็จะมีช่องเปิดปิดอยู่ด้านในนะครับสายรัดคางนี่ดูด้านในนะครับ detail แบบ เนียนมากนะครับรองรับ Smart HJC นะครับรองรับ Smart HJC นะครับ สายรัดคางเป็นแบบ ดี ดี Ring นะครับตามสไตล์ นะครับตามมาตรฐานของเขานะครับ นี่ ได้มาตรฐาน อี ซี อี นะครับแล้วก็มก.ของ อี ซี อี แล้วก็มก.ของบ้านเรานะครับเป็นมาตรฐานที่จำหน่ายด้วยทั่วโลกเลยนะครับ ชิวโอ้ยนี่กลไกชิวตัวใหม่ด้วย นี่นะครับ ล็อกชิวแน่นนะครับล็อกชิวแน่นพอจะปลดล็อกนะครับให้กดลงนี่กดได้นะครับ กดได้นี่ นะครับจะกดจะปลดล็อกนะครับกด นี่ เออ เป็นกลไกตัวใหม่นะครับ ของ HJC นะครับ นวมนิ่มนะครับ นวมนิ่มมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็น detail แบบเย็บหนังนะครับ เป็น detail แบบเย็บหนังมานะครับ ตัวนี้ก็ feeling ใส่น่าจะโอเคอยู่นะ ข้างในก็จะมีเว้าลำโพง ช่องสำหรับวางลำโพงมาให้แล้วนะครับ สามารถติดบลูทูธได้เลยนะครับ ตัวแผ่นปิดใต้คางตัวนี้นะครับ ด้านในจะมีสลักสำหรับถอดได้ ถ้าเกิดว่าใครแบบอึดอัดเนาะ ก็จะถอดได้ เดี๋ยวมาลองใส่ให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ อันนี้ไซส์อะไรไม่รู้ไม่แน่ใจ เอ็กซ์ แอล ไม่ใช่ไซส์ผมหรอก เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู <laughs> ว่าเป็นประมาณไหน สินค้ามีเข้ามาไม่เยอะนะครับ เป็นหมวกรุ่นใหม่ล็อตแรกด้วยนะครับ เป็นล็อตแรกก็มีเข้ามาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดู เท่ไหม สีสวยนะครับ ตัวนี้สีสวย ใส่ ถ้าใส่กับชิวสโมกดำนะ น่าจะ น่าจะแบบดีเลยอะเว้าหูช่วง ช่วงหูนะครับ ที่ ที่เอาไว้ติดตั้งบลูทูธนะครับ เว้าไว้แบบลึกมากเลยนะครับ เว้าไว้แบบลึกมากเลยแบบ พอสวมปุ๊บ มันจะโล่ง มันจะโล่งแบบโล่งช่วงนี้เลยอะมันจะโล่งแบบ มันจะรู้สึกโล่งช่วงนี้เลยนะครับ แบบจะไม่ ไม่ได้แน่นมาก ไม่ได้กระชับมาก ก่อนหน้านี้มีลูกค้าเคยมาถามนะครับว่า HJC V สิบ ตัวนี้เข้ามาหรือยังนะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาชม เข้ามาดู เข้ามาลองได้นะครับ ที่ร้าน Biker's Club Phitsanulok นะครับ ตอนนี้ก็มีมาประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก สี ประมาณนี้ครับ ยังมีแบบสีมาไม่เยอะเนาะ เป็นล็อตแรกนะครับ เดี๋ยวล็อตต่อๆไปก็จะมีสีอื่นๆเข้ามาอีกนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ สีลายแบบนี้นะครับ สีลายแบบนี้นะครับ มีลวดลายนะครับ จะหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยนะครับ ถ้าสีพื้น สีดำเงาดำด้าน สีขาว สีเทาอะไรพวกนี้จะอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปเป็นคลิปแบบอัปเดตสีของ วี สิบ โดยเฉพาะให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ว่าแบบมีสีอะไรบ้างนะครับ แต่อันนี้เอามารีวิวให้ดูก่อน นี่รองรับ Smart HJC นะครับ สิบ บี กับ ยี่สิบ บี นะครับ น่าจะเป็น Gen หนึ่ง อ่า น่าจะเป็น Gen หนึ่ง ไม่ ไม่แน่ใจ น่าจะเป็น สิบ บี ยี่สิบ บี ไม่แน่ใจว่าจะเป็น Gen หนึ่ง หรือ Gen สอง เนาะ อ่า ครับ ก็ใครสนใจก็เข้ามาชมเข้ามาลองกันได้นะครับ ที่ร้าน Biker's Club Phitsanulok นะครับ สินค้าพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ หรือว่าจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน ใครสนใจก็เข้ามาชมเข้ามาลองกันได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ HJC V สิบ ตัวใหม่ล่าสุดจาก HJC นะครับ สวัสดีครับ
ร้านไบเกอร์คลับ ขายแต่ของแท้ศูนย์ไทย ไม่ขายของก๊อปจ้า